กินอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ให้เราไปจอดหัน มีอาหารตามสั่งบ่ครับ
นี่จะก๋วยเตี๋ยวของไก่จ้าแล้วก็ข้าวเหนียว
อาหารตามสั่งบ่มี
นี่หยังล่ะ
นี่จะไม่ค่ะสั่ง ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่จ้าแล้วก็พวก
เออเอาข้าวมันไก่ก็ได้เหี้ย
เสร็จธรรมดาไหมคะ
เอาพิเศษเนาะ
แม่น
พิเศษสอง
ครับ
ครับ
ข้าวมันไก่ ไม่มีคนเก้าอยู่ มันไก่
มาฮอดเราก็จับแก้วโลดแล้ว <laughs> โอ้ มันเย็นบ่ล่ะเบิ่งดีๆนะ น้ำแข็งมันเย็นบ่ล่ะ
เย็น
เย็นอยู่นี่เนาะ
ทั้งตัวนั้นก็ได้จ้ะ
ตัวใด โต๊ะไม้ที่นอนนี่บ่
บ่นี่
เนี่ย
เออ
ตัวนี้ครับ น้ำดื่มผักสดบริการตัวเองฟรี มาแล้วสดฮ้อน
จะหอนร้านลวกปาก
ๆมาแล้วนะสดฮ้อนๆ
หอนร้านลวกปาก
<laughs>
โทษนะคะ
ครับ มาไหนสงสัยหยังถามมา ตอบ
พี่แมน
แม่ยัง
หัวคน มาทายคนสิกินเขามา
<laughs> โอ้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 
โอ้มันตื่นเต้นแห้ง
ใจเย็นเย็นเย็นเจ้เจ้ว่าต้องเฝ้าแลนว่าต้องเฝ้าแลนกินข้าวอยู่
เบิ่งคือเอาแม่แล้วมีขากองคือกันมันเล่าอะไร
<laughs> เออเออ เออ
เชิญครับ
อ้วนนะคะตอนนี้อ้วนนะ
แมน
เจ๊มาก่อนเราควรหายหน่อยค่ะ
เอาไปได้
อ๋อ คนท่านของท่านพระป้าเพิ่นน้อยใหญ่
โรงเรียนบ้านพลทัน
โรงเรียนบ้านพลทัน
เขาก็นางเอียงว่ะมันทีเอียงดิ
เลยแล้วเราไม่จะกินได้หลายมันจะเอียงมันจะสั่นตัว
ทีมันเอียงโอ้
อันนี้ยังก่อนเนี่ยโคไอ โพนพิสัย
โพนพิสัยโพนพิสัย น้ำดื่มผักสดบริการตัวเอง อันนี้คือน้ำซุปข้าวมันไก่
เอาผักบ่
ผักมันต้องกับก๋วยเตี๋ยวครับ
น้ำกันไว้เนื้อจะเป็นเทบ่เกาเหลา
<laughs> เรามีเกาเหลาสดบ่
โอ้นี่เด้
คอมเมนต์ได้นะคะ
เอาบ่
เอาเกาเหลาน้ำบ่คะ
น่ะเห็นบ่
เนี่ยเอาอยู่บ่
เอาบ่
ว่าคอยว่าเอาเราคอย
บ่เจ้านักกาแฟแล้ว
กินจุ แม่น ว่าเอาดอกใหญ่
เอามา
คอมเมนต์ได้นะคะ
บ่นะ
ครับโอ้ยครับครับคอมเมนต์ได้โอ้ยงามงามงาม
ครับ โอ้ นี่
ติดตามตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่องมันต้องถอนเรคคอร์เดอร์
อ่า
เนี่ยถ้าลง YouTube เนี่ยลงก็เห็นเลยเห็นเลยครับช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดนะครับ
ครับ
ช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดติดตามเลยครับกดติดตามเลย YouTube
ตาม YouTube
ครับผม
พี่เขาว่าเป็นเขาไอ้พี่เลย
เอามาเลยเอามาเลยสิคอย
เขามาให้เล่าเขา ปาทั่วโชคดีเนาะโชคดีจังได้พ้อกันเนาะ
ส่วนมัน ใช่ บุญความกันที่ดีปกติจะดูกันไกลๆอยู่กันไกล
แม่นแม่น บ่ ครับ เขาท่าเขาท่า
ได้ละ
ๆขนาดนานเทศกาลเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เจอกันแน่นอนค่ะถ้าไม่มาแบบนี้
แม่นว่าแม่น
ขอบคุณที่มาอุดหนุนด้วยค่ะ
อืม
จ้าเลยขี่รถผ่านไปแล้วเห็น
อ๋อค่ะ
อาจารย์แล้วว่าเอาเขาคือบ่แบบนะ
ค่ะ คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ
ใช่ละ YouTube เจ้าอยู่ไส
YouTube โมเมนต์มันออกแล้วหวะ
เวลาจะ
เรื่องแดงๆบ่แม่นบ่
เบิ่ง YouTube จังได บ่แม่นอันนี้แม่นบ่บ่แม่น
ตา เดี๋ยวมันตาก่อนมันเคยมีอยู่เด้มันเคย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่พันจันทร์นั่นไหน
เห็นแล้วครับ มันต้อง ถอน
มาที่สุดคือไอ้
นี่
อย่างก่อน
นี่ครับนี่ช่องนี้
โอเคค่ะ
ติดตาม ใส่ละกระดิ่งอยู่ใส่ละกระดิ่งอ่ะ นี่ เวลามันดีดยังคือมันสิดีดแป้ง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว
ครับเบื้องในเลยเนี่ยยาวเลยเบื้องในเลยเนี่ย
จ้า ขอบคุณค่ะเขามีกันสองพี่น้องนี่เลยเฮฮาปาร์ตี้
ครับ
จ้าจ้า
นะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
กินก่อนที่ไหนครับผมเป็นเอาเป็นไหนรสชาติตีชมตีชมให้เพื่อนเนี่ย
อืม ออกจากร้านก่อนสิกี้
บ่เอา มันสิว่าไอ้ก่อนบ่
อยู่ในร้านตีบ่ได้
บ่ <laughs> ออกจากร้านค่อยตีพอนะ
ออกจากร้านค่อยสิตีเด้อ
ตีได้ตีได้ตีได้ไม่
พอดีจะได้แก้ไขเลย
จะได้แก้ไขจริงๆนะคะ
ไว้ก็ว่าแซ่บละ
ลูกว่าอาการตื่นเต้นที่ความอันไม่ความไม่มีอาการผู้เราตื่นเต้นนะ
ครับครับผมครับ อยากรู้บ่ครับว่าไอ้แพรเราหายไปไสครับ เราปวดท้ายครับ เราไปขอเข้าห้องน้ำเจ้าของบ้านเพิ่นฟังทางพุ่นมันย่างไปแล้วอันนี้รุ่มๆเสียวขาว โอ้ยมาแล้วพี่น้อง แล่นไปเข้าห้องน้ำ มาแล้ว กินข้าวบ่ทันพอสามคำปวดท้อง
ขอบคุณค่ะ คันมากขนาดพวกข้ากันแย่นี่เครียดแล้วค่ะ เอาน้อยใจเนี่ยบอกไว้ก่อน
<laughs> บ้านเจ้าอยู่นี่บ้านเจ้าอยู่นี่บ่ บ่ท่านใจ
เป็น140ค่ะ
เอาเบอร์โทรไป
8 7
864
8 6
8898
8 8 9 8
ลูกแพร อุไรพรโอเค
พูดเราต่างคนนอนนี่ 300ถ้าไปแถวนั้นเดี๋ยวจะโทรหาค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมก็พามาหนีดูอยู่หรอก
ค่ะ
ทอน360 บาท โอเค
ครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปเด้อมาแรงครับครับผม
แล้วก่อนผู้บ่าวจะบาดก่อนบ่ได้ขาดทุน
โอ้ยมาพี่ออกมาทั้งพี่
<laughs>
โอ้ยอยากจะขาดทุนเนาะ
ก่อนผู้บ่าว
มาถือมองแล้วละ
เออเออ
โชคดีครับโชคดี โชคดีโชคดี ไปเด้อ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับครับเดี๋ยวมาแวะ
ครับผม
ครับครับ
ครับผมครับ
ดูแลสุขภาพนะคะทั้งสองค่ะ
จ้าจ้าจ้า นี่ตะชวนขึ้นเรื่อยๆ
อย่ามาแข่งพี่อย่ามาแข่งอย่ามาแข่ง คนผู้เดียวพอแล้ว
ครับผม
โชคดีค่ะขับรถปลอดภัยค่ะ
ครับผม ครับผม
ดูแลคุณความสิ่งรักฟังทั้งพี่ดอก
ครับผมหลังจากที่ กินข้าวมันไก่อยู่ข้างทางเรียบร้อยก็เลยขับรถเข้ามาหม่องหน้างาน
เบิ่งงาน
เบิ่งงานครับ มาเบิ่งหน้างานเพิ่นจัดโต๊ะจีนนะครับ
ผาป่า
ผ้าป่าส่วนตัวบ่ผ้าป่า
แม่นครับผาป่าต้นตู
นี่ครับ ป้ายเพิ่นก็ปลดลงแล้วบ่เอาไปปุ๊บไปปิดไปไสมา
มันทางหลังบ่มันสิไปทางหลังนี่สิว่า
เฮาสิไปไสเฮาสิปังใด
ไปหาหม้องจอดข้างนอกก่อนเดี๋ยวจั่งว่ากัน
อวยรถก็มันบ่ครับ นี่คืองานมื้อแลงครับ
เข้าไป เดี๋ยวเข้าไปเพิ่นก็มันสิเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน
ถ้าเข้าไปมันคือจังนักร้องจะฟ้าวคนติ
แม่นก็บ่ฟ้าวหรอกแต่ว่าเราก็
ท่งหยังอีกทางนั้น
เด้อ
มีท่งหยังอีกอะ
ไปเบิ่งก่อน
โฮมพี่ก็ได้ เป็นจังได
สถานที่
ไปวัดไปวัดวัดวัดเด้
วัดหม้องใด
คือว่าสิแวะวัด
นี่ก็ลงไปได้นี่ครับ
ลงไส
แล้ว
อ๋อ
จอดบังอยู่พี้ล่ะเรา
เสียงอยู่พี่บ่
แม่นเดี๋ยวก็ตึมๆๆๆๆเผลอๆมีเข้ามีออก ทางหลังพร้อม
แม่นบ่
แม่น โอ้ยพี่หม้อง
ผู้สาดนั่งเนาะ
นั่งเซาเมียน หม้องเซามีแรงเรา
รถเขาไปแล้ว
ได้
บ่แม่นขี้ตมบ่
หินแห่คักๆแล้ว
บ่ โอ้
นี่ล่ะหม้องบัง
จะตอนไปกับเสียงอีสานก็จั่งซี้ล่ะติ
อีหลี
ปึ๊บ
แดดลมลมตก
โอ้ ไปเบิ่งปลาขอนบ่
นกกินหมดแล้ว
ปึ๊บ
กลับหน้ารถออกไว้บ่
กลับไปได้ก็ดีกันครับ โอ้
เป็นโต๊ะจีนมันเป็นโต๊ะ
มาเสียงอยู่นี่ตอนนี้
มันเป็นโต๊ะจีนบ่ยากดอก คาราโอเกะบ่ม่วนนั่นพร้อม
งานจั่งซี้ก็สิ บ่ดึก
บ่เด้อมันโต๊ะจีนบ่เด้อครับ
4 ทุ่ม แม่นบ่
แม่นประมาณนี้
4 ทุ่ม เขาไปเท่าดอกนี่ ชึบ พึบ
ของเขามาสีเขา
แม่นอ่ะลง โอ้เขารถเกี่ยวเขา คน
พักกันจองป้านี่
ใส่
เดี๋ยวป้าพักกันจอง
เก็บบ่เก็บกระบาลบ่
ว่าสิมาในค่าตัวมันก็มอง
ไปยัง
ก็ปรับดิ <laughs> มัน อะไรเก็บพักกันจองก็อ้าวใครอนุญาตพวกคุณ <laughs> เงินค่าตัวลงเพียงในเสียค่าปรับเบิดพอถ้าเกิดโรงพักโอ้ยคุณนายศาสตร์เดี๋ยวเอาอีก500พอหานายศาสตร์
เฮ้ โอ้
<laughs>
<laughs>
ว้าพักกันจองคืองามแท้
ขอให้เด้อเก็บเอาโลด
ว้า
<laughs> จะย่างเบิ่งดีเด้อพ่อกองขี่เด้อ
โอ้
โอ้งามเนาะผักนี่ไหม
แม่นพักกันจองงามอ่ะ
โอ้ห้อยรถเกี่ยวเขาครับ เพิ่นเกี่ยวเรา เพิ่นมีรถไถเพิ่น ทางนี้เพิ่นเขาเลี้ยงหมดแล้วต้น
ธรรมชาติ
โอ้ ปลาหลายเด้หม้องนี่
ละเอียดหลายเลย โอ้เป็นป้าที่อยู่ต้น
อยู่หน้ามีบ่
มันบ่เกิดไหมอาจารย์มันเป็นน้ำดินเนี่ยคันดินบ่ตมบ่เกิดเนี่ยครับ
บ่ ต้องดินเหนียวดินตมบ่
มันเป็นดินคือจังบัวได้ไหมครับ
บ่ถือหม่องก็บ่เกิด
ดินคันดินเขาจกไว้ไหมหรือว่าอันนั้นดินผมก็ปลูกอยู่มันบ่เป็น แล้วบัวผมก็บ่เป็นหรอกผมเอาบัวไปลง
อ๋อ
20 กว่าขวยังบ่เป็นเลย
เอาหนึ่งปลาได้หนึ่งปลากระแสบได้ดอก
ข้าเจ้าเอาไปตำซั่วตำมั่วตัวครับนี่ป้านี่บ่เป็นเงินเนี่ยป้านี่เป็นเงิน
ปุ่นอีกแปลงหนึ่ง
สองป้า
เป็นดอกเป็นดอกกันนะดึงเด็ดเด็ดเขาจะลง เก็บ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 ไปตลาดขายได้เดิม
ลำใหญ่สับไหม ผมปลูกอยุ่นบ่ทันได้เกิด ปลาก็บ่ทันนกหรอก
ว่าท่านนกปากห้างบ่
นกเจ้า ปลา ดีนกเจ้า จอดอยู่ปลายไม้ เห็นดินบ่ได้หรอก
พุ่งจวดลงเลย
แม่น
แต่ว่าสิรอดก็คือพวกกบใหญ่ดินนะ
อืม
ต้นกฐินนรงค์ มาฮอดหน้างานน่ะพี่น้องแต่ว่า มาแอบรถไปนี่หน้างานอยู่ข้างหน้า
ว่ายังเล่นซองไปพุ่นบ่ เอาทั้งหลังเลื่อน
คือบ่ล่ะ
ย่างเล่นไปจอดรถอยู่ เบิ่งว่ามันกินปลาแล้วมันขี่ออกนี่ นี่ก็บอกนกปลาหางเด่น เรียบร้อยมั้ง
ที่ศพเจาะฝามันวะ
เนี่ย
ไง่พวดบ่เดียวเลยติ
นะ ว่าเขาเจ้ามา จังกินข้าวกินน้ำ กันดีปะเนี่ย
โรงเรียนบ้านโพนทัน อำเภอ โพนพิสัย จังหวัด อันนี้คือหนองคายอยุ่นบ่
พวกมีใส่น่าจะเป็นหนองคาย บทใส่หนองคายหนาซ้ำเนี่ยเนาะ
ทำนี่แล้วแต่งหลายดอก
ค่ายบ่หลายเห็นบ่
ค่ายอะไร
หันค่ายหลาย
อันถ้าค่ายหลายคอยแต่ง
แม่ แล้วก็สีใส่ระเบียบไปเพิ่นอยู่เดี๋ยว โอ้ยนี่เขามาขี่แล้ว เขาเจ้ามานอนเฝ้าเขา
มึงกินยังหมดก็โยนมาทางนี้เนาะ
รับเสียด
อันผู้คอมเมนต์กันยังว่าอัน คนใส่หมวกกับเสื้อสีเทาน่ะเคยจ่ายตังค์บ้างเปล่าวะนะ บ่จ่ายครับบ่มีเงินจ่าย
ไม่ใจ
ลูกแพรเราเลี้ยงตลอดครับบ่มีเงินจ่ายเพิ่นบ่มีเงินจ่ายดอกครับ กินฟรี แม่นบ่
แม่น
กินฟรีครับ
มื้อเช้าตัวกินเฮาจ่าย ฮอดยามบ่ายเฮาจ่ายตัวก็ กินอีกคือเก่า ไปยามมาออก
ไปครับ
จอดรถ โอ้ยสิได้ล้างรถอยู่ครับ เอารถเข้าไปเช็คดู
ฮู้บ่ เข้าใจคำว่าศูนย์บ่
ศูนย์นี่คือ
ฮะ
ศูนย์นี่คือหยัง
ศูนย์รถนี่ยังนี่นะศูนย์คำว่าศูนย์เนี่ย
บ่
เข้าใจบ่
โมโหบ่
เวลาไปเข้าศูนย์นี่เสียเงินบ่ศูนย์เงินบ่
สู ศูนย์เสียนบ่
ศูนย์ทุกอย่างครับน้ำมันเทืองก็ต้องศูนย์เงิน เขาจึงว่าเว้าถืออีหลีเนาะ ศูนย์
ผมว่ามันสิเข้าได้เด้ทางนี้เด้
ทางใด
นี่แหละ เออเดี๋ยวมองจอดรถอยู่นี่
โอ้ยบ่ต้องเขาทางนี้หรอกยามคืนว่าเป็นตาย่างมาดอก
ห้อยรถไถมาตัว ห้อยรถไถมาต้นหมองป้าขี่
แม่น
หัวโรงเรียนตัว
ครับ
โอ้พี่รถของเล่นเขาเจ้าจอด
มาจอบมาซ่อมสถานที่ข้างนอก
เป็นจังซี่ตัว ผมเป็นจังซี่ หาเบิ่งลาดแล้ว ว่าแต่ร้องแล้วบาดนี้
เบิ่งทางนี้ที่ไรเหรอ
ลิบลิบ บ่ได้สนเขาเจ้าอยากถ่ายรูปก็ปล่อยตองถ่ายตอน
ตอนลงมา
บ่ตอนเขามา
ตอนเขามากับตอนลงจากหน่อยถ้าเขา
แม่น
ดักท่านกับท่าน
ดักท่านกับท่านดักบ่ท่านนี่เรียบร้อยเลย
ดิ้นลิ้นลิ้นลิ้นในปองเป็นตะออก
สามั้ง เป็นสาแม่นอีหลี สาน้ำโรงเรียน นี่สนามฟุตบอลโอ้ยสนามฟุตบอล
มีผักสาบบ่
โอ้ยบ่คือทางอีสานมันบ่คือทางนี้
หมายคือตัวทั้งนี่ไหม ลิ้นลิ้นลิ้นตรงนี้เลยตัวนี้
ได้
นี่เลยนะหลังวิธี
มันบ่มีหม้องจอดรถ มันมีหม้องจอดรถมาได้ผู้ร้ายเขาทั้งหลังเข้าประตูหน้าได้
ขี่สร้างตัวนี้
ขี่โตม
<laughs> โอ้ต่อหมกพายุนะ
โอ้เฮ็ดดีให้ไปหวดโรงเรียนก็หลอดบ่ได้อ้วนนะรถเขาบ่ได้ บ่มีปองเขาเลย ทางมาหน้าเขาเนาะ
แต่ว่าถ้าฝนตกนี่เละอยู่ด้วยนี่
มันเป็นลูกรัง
ลูกลังจมเข้าไป นี่ครับหลังเวที โรงเรียนงานขึ้นนี่ตัวจีน อันนี้คือ มาเบิ่งหลาดเล่า หมองสิร้องเพลง มาซ้อม โอ้ยพอสิแล้ว ที่ตั้งไปเพียงอัน
นั่นแหล้ว
ว่าแม่นอันเครื่องเสียงยังตอนต่อ
กำลัง
กำลัง
ปวดขี้แล้ว
นั่น ถงหน้าแต่แล้วทีนี้
เออทางดีเลย
ไปวัดบ่
บ่ เดี๋ยวเขาเอาไปรถไปจอดเทียบหลังเวที
ห้องน้ำอยู่หม่องไหนเนาะ พี่ห้องน้ำโรงเรียนไป
อ้อมไปได้บ่ถึงหลังโรงเรียน
บ่ได้ครับสุดแล้ว
เป็นป่าอยู่ป่าหน้าเขาเนาะ
มีกระรอกกระแตบ่
บ่น่านะ บ่ยังเห็นแนวดอก โอ้ยปวดท้าย
เป็นห้วยตัวนั้น
ไหน
นั่นเป็นผักขึ้นอยู่นะมัน สายห้วยเลยนะ
แม่นบ่
เห็นว่าบนบัวนั่นไหมเห็นว่า
น่าสิแม่น โอ้ยรถไถเนาะ โอ้ยรถเกี่ยว โอ้ยพอเดี๋ยวน้ำมาล้างก้นเนาะ
สิไปไสน่ะ ฮะ มันสิรวบจีต้มเข้าไปหั่นเด้จีต้มเละ
ยี่บ่นี่
เขียดต้น
ตายยังเหี้ย เป็นปากเนาะ รถไถจังซี่
โอ้เละอยู่ดิ
เป็นไหนเป็นตะมีโคบอยู่เด้ ย่านกูรู้
จะไปหาหม่องใดเนี่ย
ยัง
ป้องใดจะสิไป
โอ้ก็สิขึ้นนี่แล้ว
เอาข่อยบ่นำไปเด่น
เออบ่ต้องนำมา จะมาท้ายหมด
<laughs> โอ้ยขี่อยู่ด้านข้างบ่แล้วมาขี่นี่ก็ นี่แหละ ขี่ใส่หน้าคนตัวนี้
มาขี่ซะได้แม่น
ถาเราอยู่พี่ดอก <laughs> ของเราบ่ดีของเราเสีย เราไปกินหยังบ่นี่ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ หืม เครียดสีหน้า สดชื่น
มันไปใช้หลัก
เพิ่นไปพูนเพิ่นไปเพิ่นขี่ย่านไปหน้าเพิ่น นั่นเด้นั่นเด้หน้าเพิ่น
หา
จังได๋จะหน้าอีหลีไอ้แพ้ มองอันเฮาอันพักหยังก่อ
พักจอง
นาลาเดี๋ยวของหน้าเพิ่น
เก็บผักกระจองบ่ เก็บผักกระจองบ่ซั่นดอก
ของเจ้าบ่
ของเจ้าเดียวกันบ่ บ่ ฮะ
เอาว่าวันนี้เก็บให้วะนะ
โอ้ยบ่มันสิส่วนสิเมื่อฮอดบ้าน
มันเหี่ยวดอกเราอยากเก็บให้ <laughs> ได้เข้าหลายป่ะครับ
เดี๋ยวยังบ่แล้ว
โอ้ พี่เดบัวยังก่อนนี่
บัวโป่งเลย ไปรถตัวไปยังเห็นเสื้อดอก ข้างดี พูดน่ะปลาข้าง
ใช่
พูดน่ะเซิร์นอยู่ทั้งฟ้าพูดน่ะ
กล่องซุ่มมาถึง
<laughs> พูดบินอยู่ทั้งเทิงพูดเห็นบ่ได้
นี่ไหม บ่อปลาเราไหม
แม่น
เราเห็นรถจอดอยู่หันล้าเรา
เราถามบ่
มาอันบ่ป้ายล่ะครับเราจะชลบุรีตีมา
โอ้เราว่าชลบุรีบ่
<coughs> เราถามว่าเข้ามาจะชลบุรีป้ามาจากชลบุรีเหรอเนี่ย โอ้เป็นธงไห้ธงหน้าทางผลยังขั้นเกี่ยวดิมาเขาตังตะเลยอยู่นั่น
รวมสมบูรณ์
โอ้ข้างนี้ไหม เขาปลาหน้าน้ำขนาดเกี่ยวเขาเรายังมีน้ำไหม เนี่ย นี่หน้าเล่าหน้าเล่า ของเราอีหลี เดี๋ยวพ่อเราขี่กัน
โอ้ยปลาสวบ ห้ามกินปลาห้าม
เราสิสูบน้ำบ่
ยามปลา ซ้ำสิกินเนาะอาจารย์เนาะ
อ๋อได้ว่าถาม
ไม่ได้เลย
ยามตรงจน พ่นปลาดิน
ไปยามไปรถ
ไปหาของปลาอะไรบ้างมัน
ได้ บักขาบักม่วงออกเบิดเลย
ฮะ
บักม่วง
บักม่วงออก
ออกเบิดเลย
ข่อยก็จังหูเนาะข่อยจังมีรังทำแมงแทแมงข่อยต้องข่อยบ่เคยเอากันกระดาษเช็ดชู่อยู่ในห้องนั่นมาจากเทียด
บุบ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 ออกกองท่อโป้นนี่
เออ
เออสัตว์
อันนี้ต้นนั่นจาน
ดอกจานตัวนี้
ว้าขี่นกไปโอ้ยแม่งกินนู่นกิน
ดอกจาน
บานแล้วเมื่อปีกาย
ดอกจานประหารใจ เพลงนี้เป็นของ เพลงนี้เป็นของไอ้ เพชร มันบ่แม่นไอ้เพชรไอ้อัน นี่อย่างก็ได้ดอกจานบ้านและตะกี้ผมลองหากินอยู่อุ้ยผู้นกป่าข้าง
แม่นดีเด่น
เออ อันตะกี้มันเป็นเพลงของเพชรประกายแสง
ป้าลงบางห้างไรดิ
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภาสมัยอันนั้นหมอลำขอนแก่นยังดังๆอยู่อัน สารหลักสารสยามสมัยตะกี้
ต้นเดือนกุมภามีนาเม
ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน
3 เดือนนี่สิเป็นเดือนดอกจัน
เดือนดอกจานเดือนคือทอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้น ดอกจานหวานใจ
ร้องได้ป่ะนี่
ลองได้อยู่คันบ่มีอะไร
โอ้ย